เอาละค่ะก็มาถึงช่วงที่ 3 แล้วนะคะเราก็ผ่านการนวดตัวเองเพื่อสุขภาพไปแล้วทั้งหมด 8 ท่าด้วยกันนะคะจนถึงตอนนี้ก็จะมาถึงท่าที่ 9 แล้วนะคะให้อาจารย์สาธิตเลยดีกว่าค่ะ
ครับก่อนจะไปท่าที่ 9 เดี๋ยวต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบก่อนว่าเมื่อสักครู่นี้ผมแอบ <laughs> ไปขโมยนะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> เห็นด้วย
มาลอง ใช้มาโคเน็ตใช่ไหม
โคเมด
โคเมดค่ะ
โคเม ดโอ้โหสบายมากอาจารย์ครับแบบ มันรู้สึกว่ามันชิลมากๆคุณผู้ชมคืออยากให้คุณผู้ชมมาลองอ่ะคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทางรายการของเราเนี่ยเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาสมัครเป็นเคสในรายการฟรีนะครับ 024033456 นะครับมาแบบเนี้ยเวลาเราพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเชิญมาในรายการนะฮะโอ้โหดีมากๆเลยอาจารย์
ค่ะ นะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสายแรกนะคะจะได้รับโคเมดของอาจารย์นิมิตไปด้วยนะคะพร้อมกับหนังสือเล่มนี้แล้วก็ซีดีนวดตัวเองเพื่อสุขภาพ 14 ท่านะคะสำหรับ 5 สายแรกค่ะ
แต่ตอนนี้เรารอสายแรกอยู่นะยังไม่มีเข้ามานะถ้ามีเข้ามานี่รับไปเลยนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อท่าที่
โคเมด
9 เลยดีกว่านะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะเชิญค่ะอาจารย์
ครับ
เอาละครับเมื่อกี้นี้ที่กระเบนเหน็บแล้วก็หลังส่วนล่าง
ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นหลังส่วนบนและคอนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
หลังส่วนบนนี่มันหมายถึงสะบักแล้วก็ตรงไอ้ไหล่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ คือกลางหลังขึ้นไปไหมคะอาจารย์
จากกลางหลังขึ้นไปแล้วก็ไปถึงคอเลยนะครับเอาก็ตั้งเข่าคู่ครับตั้งเข่าคู่ครับ
ค่ะ
อืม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 
เอาละครับ เอาเนี่ยลองสอดเข้าไปนะครับ เอาสูงจากตรงกลางขึ้นไปหน่อยนะครับค่อยๆส่วนบนละ ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ต้องใช้ศอก คุมด้วย มันจะคุมได้พอดีพอดีนะครับ
อ๋อค่ะ ใช้ข้อศอกช่วยรับน้ำหนัก
และ รับน้ำหนักด้วย
ค่ะ
แล้วก็พอรู้สึกพอใจแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ บิดตัวให้มันค่อยๆลงมาอะไรเอาศอกเนี่ยช่วย
บิดซ้ายบิดขวาหน่อย
ค่ะ
ประคอง
อย่างนี้คนที่ปวดสะบักหรือว่าไหล่ติดไหล่เป็นก้อนๆอย่างนี้
ไล่ นั่นนะครับ คนท
ทำได้หมดเลย
ี่นั่งทำคอมนานๆเนี่ยเป็นทุกคนเลยครับ
ออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมที่ปวดเมื่อยไหล่หลังสะบักทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืม อืม สะบัก ครับ
ค่ะ
พอทำท่านี้นะครับโล่งเลย
ไม่ใช่เฉพาะออฟฟิศซินโดรมนะครับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ชอบออกกำลังกายเหมือนหลูเนี่ยชอบเล่น weight ชอบอะไรเงี้ยเมื่อกี้ไปลองแล้วโอ้โหมัน
มันตึงไงใช่ไหม
สุดยอดมากๆครับ
เส้นของเรามันตึงอยู่พอใช้อันนี้เข้าไปก็เลย คลาย
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
บอกได้คำเดียวเลยว่า <laughs> สบายมาก
ได้ดีค่ะดีค่ะ
สบายไหม อย่าเพิ่งหลับนะคะอย่าเพิ่งหลับ
พอปวดพอดีพอดีเอาละครับตอนนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วเอาออกมาครับเอาออกมาเอาออกมานะครับ คือไหล่ส่วนบนแล้วตอนนี้ ส่วนบนจากนั่นไปเนี่ยนะครับจะต้องใช้ระบบใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนจุดยุทธศาสตร์
เปลี่ยนจุดนะครับ
ค่ะ
และจุดนี้นะครับถ้าใครไปวางแล้วนะครับหลงไหลเลยครับผมเรียกว่าจุดดินประสานฟ้าจุดฟ้าประสานดิน
ไอ้ยะ
มันเป็นจุดเดียวที่ทำให้ร่างกายทั้งหมดเลยครับประสานกันประสานงานกันอย่างหมดเลยไม่น่า
ล่ะเดี๋ยว
ค่ะ
เชื่อเลยครับ
อาจารย์เฉลยให้คุณผู้ชมทราบนิดหนึ่งว่าทำไมต้องเป็นลูกกอล์ฟทำไมไม่ใช้ลูกเทนนิสลูกโบลิ่งลูกปิงปอง
อ่าใช่
ที่ใช้ลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับมันน่าอัศจรรย์มากนะครับคนคิดลูกกอล์ฟนั้นเป็นร้อยร้อยปีแล้วคงจะมา
อ่า
ค่ะ
รอให้ผมมาใช้ต่อเรื่องนวดตัวเองนะครับ
ครับ
ดูนะครับโค้งของเส้นรอบวงของลูกกอล์ฟกับหัวแม่มือมนุษย์ดูนี่ครับดูให้ชัดๆนะครับ
อ่า
ค่ะ
นี่นะครับ มันเท่ากันพอดีเลยอย่างน่าอัศจรรย์มากเลย
ครับ
อ่า
ดังนั้นเวลาคนนวดเนี่ยเขาจะเอาหัวแม่มือกดนะครับ
ใช
อ่า
่
เราจะให้นี่นวดเราเราก็วางครับแล้วทับไปเนี่ยน้ำหนักเราเนี่ย
ค่ะเสมือนว่ามีหัวแม่มือมากดอยู่
แล้วเรา คำนวณน้ำหนักได้พอดีพอดีและจุดได้พอดีพอดีมันจึงไม่แพ้คนนวดเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืมเยี่ยมมาก
และบางจุดเนี่ยดีกว่าทำให้ดีกว่าให้คนมานวดเราอีกเพราะเรากำหนด
อ๋อ
ค่ะ
ได้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอานะครับดูจุดดินประสานฟ้าจุดฟ้าประสานดินนะครับ
ค่ะ เปลี่ยนลูกกอล์ฟมาไว้ตรงกลางแล้วนะคะของโคเมต
จุดดิน
นะครับไว้ตรงกลางนี่นะครับ ตะแคง
จุดดิน
นี่นะครับมันเป็นจุดอย่างนี้
ค่ะ
ประสานฟ้า
นะครับ เนี่ยมันเป็นจุดอยู่ตรงนี้เธอดูนะเธอดูนะเนี่ย
ครับ
อยู่จุดประมาณนี้นะครับแล้วก็วางให้ผมเรียกว่าอันนี้ขาข้างหนึ่งอยู่กับพื้นขาข้างบนอยู่กับหมอนนะครับในวางตรงนี้ครับเอาละครับทับมาเลยครับ
อ๋อโอเค โอเคโอเค ฮะฮะ ฮะ อ๋อ
อ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ดินปืระสาน
ม
เอาละครับ
ฟ้า
ค่ะ
เป็นไงบ้างน้องเมย์
เห็นไหม
ให้ครึ่งหนึ่ง
เล่าให้คุณผู้ชม
ยิ้ม
อยู่บน
ฟังหน่อย
เลย
หมอน
แล้ว
มันปวดพอดีอะค่ะแล้วแบบมัน
ปวดตรงนี้พอดี
<laughs> พูดไม่ออกเลยทีเดียว
พูดไม่ออกเลย
มันโอเค
พูด แล้วเนี่ยเจ้าตัวเองเขาจะบิดหน้าเองเพราะบิดหน้าแล้วมันพอดีเอง
อ๋อ จริงอ่ะ
เราไม่ต้องบอกแล้วครับเพราะพอวางจุดให้ได้ปุ๊บเดี๋ยวเขาจะปรับตัวให้มันพอดีกันเองเลย
อ๋อ ขอคำจำกัดความสั้นๆกับคุณผู้ชมพูดว่าอะไรดีตอนนี้
รู้สึก และ
<laughs> สบายไหม อ่า
มันเจ็บเพราะว่ามันตึงใช่ไหมคะอาจารย์คะ
มันการจะรักษาต้องเจ็บเล็กน้อยครับ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าแบบสบายแบบให้มันผ่านๆนี้มันไม่รักษานะถ้ามันจะรักษามันต้องมีการอย่างนี้ครับมีการ
อ๋อ
ค่ะ
เจ็บนี่
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ครับมีการกดเจ็บ
ปวดแต่
เออ
แล้วมันจะรักษามันจะรัก่ษา
สะใจใช ใช่ตอนนี้
อันนี้แปลว่าเขามีปัญหาเรื่องอะไรไหมคะ
ไหลครับ
ไหล่นะครับ
เป็นช่วงไหล่
อาจจะไปยกของหนักหรือไปนั่งทำอะไรนานทำคอมนานอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ส่วนใหญ่คนจะเป็นตรงนี้กันทั้งนั้นเลย
โอ้อะในระหว่างที่น้องกำลังละทำให้มันแบบผ่อนคลายเนี่ยเดี๋ยวมารับสายจากทางบ้านนิดนึง
อ่า ค่ะ
คุณกิตติชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างคุณกิตติชัยโทรจากที่ไหนครับ
ค่ะ
โทรจากสมุทรสงครามครับ
สมุทรสงคราม
โอ้โห
โอ
แค่นี้
้ผมไปบ่อยสมุทรสงคราม
ค่ะ
นะครับ
อ่ะนะคะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับมีอาการยังไงบ้างครับคุณกิตติชัยครับ
ปวดส้นเท้าครับท่านปวดส้นเท้าด้านขวานานแล้วครับเป็นปีแล้วยัง
ปวดส้นเท้า
รักษายังไม่หาย
เป็นรองช้ำเหรอฮะหรือว่าไงฮะ
ครับใช่ของช้ำ
เอาอาจารย์ส้นเท้าเป็นมานานมากยังไม่หายขอท่านี้เลย
ค่ะ
โอ้เป็นที่น่าอัศจรรย์มากนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันหนึ่งผมไปสอนไอ้ปวดส้นเท้าเนี่ยที่หมู่บ้านเมืองทองหนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
พอสอนเสร็จต่างคนต่างก็กลับบ้านนะครับ
ฮะ
พอรุ่งเช้าผมก็เดินไปตลาดก็มีสาวคนหนึ่งเดินมาแล้วก็ชี้หน้าอาจารย์
อ่า
เอาไสยศาสตร์มาสอนหนูหรือเปล่าผมตกใจเฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
อ่า
เมื่อวานนี้หนูไปเรียนกับอาจารย์หนูปวดส้นเท้ามา10 ปีแล้วนวดทีเดียวตื่นเช้าหายเลยเฮ้ย
อ่า เฮ้ย คุณกิติชัยอยากเห็นท่าหรือยังครับ อยากจะรู้ยังครับว่าใช้ท่าไหนรักษา
และ
ครับยังไม่ทราบเลย
เอาดู
ดู
เลยนะ
เลยเดี๋ยวอาจารย์บอกเลย
ตั้งเขาคู่ไว
โอ้เคโอเค
ท่านอน
นี่นะเป็นตรงกลางเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยวางที่ส้นเท้านะครับ
ค่ะ
ครับครับ
เนี่ยเอาเหยียบนะฮะเหยียบแล้วก็เอาเท้านี้ หลังเท้าอันนี้รับเท้านี้ขึ้นมารับหน่อย อย่างนี้นี่แหละครับยกก้นลอยเนี่ยครับพอยกก้นปุ๊บข้างล่างมันยันมาอย่างนี้เลยครับแล้วก็ขยับไปให้ทั่วๆส้นเท้าครับที่มันปวดเนี่ยนะครับเพราะว่าแคลเซียมมันไปเกาะปลายประสาทที่ส้นเท้า
อื
พอทำอย่างนี้นะครับแคลเซียมมันไม่มาเลยครับผังผืดมันสลายตัวเลยครับ
ม
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เลยครับ
บอกคุณกิติชัยหน่อย
ครับแล้วจะใช้เวลานานกี่วันถึงจะหาย
เร็ว
ไอ้คำว่าจะหายเนี่ยเอาเริ่มต้นจากเบาก่อนแล้วกันครับเพราะมันไม่ใช่กินยาปุ๊บหายปั๊บยาอะไรที่กินปุ๊บหายปั๊บอันตรายครับแล้ว
ค่ะ
อ่า
ถ้าไอ้นี่ทำปุ๊บหายปั๊บก็อันตรายครับมันจะต้องค่อยๆซอฟๆหาย
อ่า
อืม
เบาเบาเบาไปเรื่อยๆครับทุเลาไปเรื่อยๆครับ
ทุเลา ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อครับ
คุณกิติชัยโชคดีมากเพราะว่าคุณกิติชัยจะได้รับอุปกรณ์โคเมด
ใช่ค่ะอ่ะ
นะครับกลับบ้านอะไรนะครับคุณกิติชัยไม่เอาอะฮะ
เอาสิครับ
ยัง
อ๋อเอาโอเคโอเค
อ่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะนะคุณกิติชัยนะได้รับไปเลยนะ
ครับ ครับครับ
เอาได้รับไปเลยคุณกิ
คะ นะ
ครับ
ติชัย
คะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค
พร้อมกับมี VCD ด้วยนะคะเผื่อจำท่าไหนไม่ได้นะ
ครับผม โอเค ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมารับสายสองน้องแพรสายสองลูก
ค่ะคุณวลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้อยากให้อาจารย์ทำท่าไหนให้ดูเอ่ย
ค่ะ ก็คือ อะไรนะคะ
อยากให้อาจารย์ทำท่าไหนให้ดูเอ่ย
อ๋อ ตรงต้นคอเนี่ยค่ะ เพราะว่าแฟนเนี่ยปวดตรงต้นคอไปจนถึงหลังเลยอะค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
เราตัวก็ใหญ่อะอ้วนอะ
ค่ะ
บีบไม่ไหว
อ่า อ๋อดีมาก
พอดีต้นคอเลยนะครับ
หนู หนูนวดให้ไม่หนูนวดเขาให้ไม่ไหวอะค่ะ
ดูนะครับพอดีต้นคอเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยใช้หมอนอย่างนี้นะครับตะแคงแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตะแคงแล้วเอาคอทับเลยครับทับลูกกอล์ฟไปเลยด้วยกันโทษนะไอ้ทับถึงลูกกอล์ฟเลย ทับลูกกอล์ฟเลย
ทันป่ะครับโอเคกล้องทันนะ
ทับเลยทับเลยนะ
อ่า
อือหือ
เนี่ยมันเข้าเส้นเลยครับทับเลยครับทับเส้นพอดีเลยครับ
อือหือให้วีดอีกแล้วนะ น้องแพนเค้กผม
เนี่ยแล้วพอคนเป็นเนี่ยเขาจะบิดไปบิดมาแล้วมันเหมือนกับเป็นการแก้รักษาตัวเองไปในตัวเลยครับ
แล้ว ต้องใส่ยาด้วยไหมคะ
อือหือ
ค่ะ
แล้วไม่อันตรายครับง่ายๆครับ
แล้วต้องใส่ยาไหมคะใส่ยาทาถูได้ไหมคะ
ยาทาช่วยด้วยได้
น้ำมันอย่างนี้ฮะ
อ๋อ
น้ำมันอะไรเงี้ยยาหม่องยาเหมิงอะไรก็ทาไปนะเพราะมันทำให้เลือดลมเดินบริเวณนั้นดีหลังจากนวดแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้หายไวขึ้นครับ
ค่ะ อืม
อ่าค่ะ
นะคะแล้วที่ลงลามปวดลงไปที่หลังล่ะคะอาจารย์คะ
ลามปวดลงไปที่หลังด้วยอะค่ะ
ลามปวดลงไปที่หลังด้วย
ใช่
เนี่ยก็เมื่อกี้นี้บอกให้นวดตั้งแต่หลังส่วนล่างหลังส่วนบนเนี่ยนะ
แต่เบนเนบ
หลัง
ครับผสม
อืม
อ๋อเห็นนะ
ผสานกัน
ค่ะ
ได้ดูค่ะได้ดูค่ะ
กับนวดที่คอด้วยครับ
ค่ะ
ผสม
อ๋อ
ค่ะได้ดูค่ะ
ผสานกัน อย่างนี้รับรองหายหมดเลยครับ
ครับ
ค่ะได้
ค่ะ
ถ้าไม่ทันยังไงเนี่ยมีชมย้อนหลังได้นะฮะฝากเว็บครับ
ดูค่ะ ได้ ใช่ค่ะ
ฝากเว็บไซต์ของเราไปด้วยนะครับ www.doctortvthailand.com ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับ
ค่ะ ค่ะเป็นสมาชิก
ค่ะ
Facebook ด้วยค่ะ
นี
เยี่ยมยอด่มากๆเข้ามากดไลค์กันเยอะๆชื่อเดี๋ยวนะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณวลี
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมเข้าไปคุยด้วย
ใช้ชื่อวลีค่ะว
วลีคุณวลี
วลีเลยเออ
แหวนลอลิงสระอี
ยินดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวดรทีวีนะครับ
ดูทุกวันนะคะค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ครับผมขอบพระคุณมากน่ารักมากยังมีอีก
ค่ะ
ค่ะ
หลายรายการเหลือเกินทางสถานีที่น่าสนใจเรากำลังจะผลิตออกมาเร็วๆนี้ครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
coming soon
นะคะแล้วก็วันนี้คุณวลีก็ได้รับหนังสือวิธีแก้เซ็งสร้างสุขและซีดีจากอาจารย์ไปด้วยนะคะนวดตัวเองเพื่อ
ครับ ครับ
อยากได้
สุขภาพ 14 ท่า
ซีดีด้วยเพราะว่าเผื่อเอาไปนวดด้วย
อ๋อโอเคโอ
ค่ะ
ที่นวดไม่ได้ได้แต่ซีดี
เค
ค่ะเพราะว่า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะได้ซีดีก็โอเคแล้วค่ะ
นะคะยินดีด้วยนะคะคุณว
ครับ แต่ถ้าสนใจคือ
ขอบคุณมากนะค
ลี
ติดต่
ะ
แล้วแต่ไม่เป็นไรฮะ
อได้ครับผม
ค่
ครับครับ
ได้
ะ
โอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
ยินดีครับ
มากขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงมั่งนางแบบของเรา
หลับไปแล้ว
สบายมากสบายมาก
<laughs> หลับไปแล้วอันนี้ปวดต้นคอใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เอาตรงกลางคอเนี่ยทับลูกกอล์ฟ
ข้างๆฮะมันมีเส้นเอ็นคู่เนี่ย
ข้างๆมีสองข้าง
ทีละข้างข้างนี้ข้างซ้ายทีขวาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อาจารย์ถ้าใช้ลูกกอล์ฟสองอันแล้วใส่พร้อมกันเลยได้ไหมคะ
ก็ได้แต่ตอนนี้ท่านี้มันเป็นท่าที่8นี่พอดีเลย
ครับ
อืม
ตรงนี้เลย
ค่ะ
ใช่ฮะ
ครับ
นะคะ
อ่ะโอเคผู้ชมครับก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อถึงท่าอื่นๆนะครับใน
อ่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ไปผู้ชมไปพักกินน้ำกินท่ากันสักพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ